อย่างที่รู้กันครับว่า Chainsaw Man เป็นผลงานที่มีกลิ่นอายของความเป็นหนังตะวันตกมากๆ โดยเพราะว่าเป็นแรงบันดาลใจจากอาจารย์ผู้เขียนแต่เดิมที นี่เป็นเสน่ห์ที่เรียกได้ว่าอาร์ตจริงๆครับในความเห็นผม แม้จะมีคนชอบหรือไม่ก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะใน Opening โทน หรือการกำกับ และล่าสุดครับที่ต้องพูดถึงกันกับตอนที่ 11 ของ Chainsaw Man ซึ่งได้เข้าสู่ช่วง finale ของซีซั่นแล้ว พวกเดนจิเปิดฉากต่อสู้เอาคืนคาตานะแมน มาคิมะเข้าต่อรองกลางลังยากุซ่า ซึ่งประเด็นที่น่าพูดคุยกันมันอยู่ในช่วงนี้แหละครับ เมื่อมาคิมะจังนั่งต่อรองเจรจากับอีกฝ่าย หากคุณเป็นผู้ชมที่ยังมีจิตใจดีบริสุทธิ์ประเสริฐเลิศด้วยศีลธรรมอันผุดผ่องกระจ่างใสเนี่ย ตรงนี้ก็จะดูผ่านๆไม่ได้คิดอะไร แต่หากคุณเป็นผู้ชมประเภทตรงข้ามครับ ก็เป็นต้องเอ๊ะในทันที กับซีนที่มาคิมะนั่งอยู่บนโซฟาท่ามกลางชายฉกรรจ์ 5 คน ซึ่งยืนเป็นวอลเปเปอร์อยู่ข้างหลัง นี่เป็นสิ่งที่ตั้งใจล้อมีมตัวดังตัวนี้นี่เองครับ เป็นมาตั้งแต่มังงะต้นฉบับ ในมีมที่สาวน้อยผมบลอนด์นั่งอยู่บนโซฟา โดยล้อมรอบด้วยบุรุษทรงเกเรอยู่ด้านหลัง เพียงแต่แค่ในเมะไม่ได้ยืนเบียดเบียดกันเพราะกรอบมังงะครับ ซึ่งแมปป้าก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังหรือตัดฉากนี้ออกแต่อย่างใด จะผิดกับมีมที่ตรงที่ชะตากรรมของชาย 5 คนดังกล่าว ไม่ได้สวยหรูเหมือนกับในมีมครับ อิทธิพลของมีมในอินเทอร์เน็ตก็มักเห็นกันอยู่บ่อยๆครับในอนิเมะยุคนี้ นี่ก็เป็นเรื่องของประสบการณ์เสียมากกว่าครับ กับการที่เราเอ๊ะ กับอะไรแบบนี้ เดี๋ยวนี้ดูเมะก็ต้องระวังครับ เห็นอะไรนิดหน่อยเนี่ยเป็นอันคิดดีไม่ได้เลย